แม่จ๋าหนูขอไปเล่นบ้านเพื่อนได้ไหมจ๊ะ อย่าไปเลยลูก ช่วงเนี้ยหมู่บ้านของเรามีแต่เรื่องแปลกๆ มีเด็กหลายสิบคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนเนี้ยตำรวจเขาก็กำลังสืบหาอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลย จริงเหรอจ๊ะแม่ น่ากลัวจังเลย ถ้าอย่างนั้นหนูจะอยู่แต่บ้านจ้าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดีมากจ้ะลูกแม่ โอ้ยฝนจะตกอะไรนักหนาเนี่ย ใจคอจะตกทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง พื้นก็ลื่นเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยก้นฉัน แม่จ๋าแม่เจ็บตรงไหนบ้างจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรจ้ะลูกแม่โอเค แม่ไปโรงพยาบาลดีไหมจ๊ะ ให้หมอตรวจดูสักหน่อยเผื่อกระดูกหัก แม่ไม่เป็นไรจ้ะลูก งั้นหนูไปซื้อยามาให้แม่กินดีไหมจ๊ะ ไม่เอาจ้ะลูกแม่ไม่อยากให้ลูกออกจากบ้าน แม่กลัวลูกของแม่หายเหมือนเด็กคนอื่นๆ ถ้าแม่ไม่กินยาแล้วอาการหนักขึ้นละจ๊ะจะทำยังไง แม่ไหวจ้ะลูก เดี๋ยวหนูช่วยประคองแม่ไปนอนพักที จ้าแม่ โอ้โห ปวดเหลือเกิน แม่เป็นไงบ้างจ๊ะ แม่ปวดมากเลยจ้ะลูก งั้นหนูไปซื้อยามาให้แม่กินดีกว่า ไม่ได้นะลูกอย่าไป หนูขอโทษนะจ๊ะแม่ แต่ว่าครั้งนี้หนูเชื่อฟังแม่ไม่ได้จริงๆ มิวกี้ลูกกลับมา โอ้โห ดึกขนาดนี้แล้วร้านขายยาจะเปิดไหมนะ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอนางเด็กน้อย
ลุงเป็นใครหรอ พาหนูมาที่นี่ทำไม ปล่อยหนูไปเดี๋ยวนี้นะ หนูจะกลับบ้านไปหาแม่
เอ็งอย่าหวังว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ เอ็งต้องเป็นอาหารของข้า
ฮะ อะไรเนี่ย
ข้าลักพาตัวเด็กมาเลี้ยงให้อ้วน แล้วก็จะเป็นอาหาร ข้ามีความเชื่อว่ากินเด็กจะทำให้มีชีวิตเป็นอมตะ โดยเฉพาะเนื้อของเด็กอ้วน เดี๋ยวข้าไปหาข้าวมาให้เอ็งกินก่อนนะ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้อ้วนเลย <laughs>
บ้าไปแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้
เธออย่าคิดหนีเลย ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ไม่มีใครมีชีวิตรอดออกไปได้สักคนก่อนถูกจับมา ฉันก็เป็นเด็กตัวผอมๆเหมือนอย่างกับเธอนั่นแหละ ดูฉันตอนนี้สิ ถูกขุนให้อ้วน อีกไม่นานฉันก็คงจะตาย
เธออย่าพูดแบบนี้เราต้องมีความหวังสิ พ่อแม่ไม่ทิ้งเราหรอก เขาต้องไปแจ้งตำรวจมาช่วยเรา
ข้าวมาแล้วกินให้หมดนะ
โห ข้าวเต็มกะละมังแบบนี้ใครจะกินหมด
ถ้ากินไม่หมด พวกแกเจ็บตัวแน่นางเด็กคนนั้นน่ะมานี่สิ มีอะไรหรอคะ อ้วนได้ที่แล้วนะเราอ่ะข้าจะให้เอ็งกินเยอะๆอีกสัก 2-3 วันให้ไขมันมันหนาตัวกว่านี้แล้วข้าก็จะย่างเอ็ง <laughs> ไม่นะหนูยังไม่อยากตาย <laughs> หยุดร้องไห้ได้แล้วรีบกินข้าวเข้าไปไม่กินได้ไหมหนูไม่อยากอ้วนแล้วอยากเจ็บตัวก็ลองไม่กินดูสิกินแล้วค่ะกินแล้ว คุณตำรวจคะได้เบาะแสลูกสาวของดิฉันแล้วหรือยังคะนี่ลูกสาวของดิฉันหายไปตั้ง2 วันแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะพวกเรากำลังตามสืบคาดว่าอีกไม่นานต้องได้เบาะแสของน้องมิวกี้แน่นอนนางอ้วนถึงเวลาแกแล้วข้าก่อกองไฟรอแกแล้วนะไม่นะหนูไม่อยากตายปล่อยหนูไปเถอะนะคะหนูไหว้ล่ะมิวกี้ช่วยฉันด้วย
ปล่อยเพื่อนหนูไปเถอะนะกินเนื้อหมูแทนดีกว่าหมูตัวอ้วนไขมันก็เยอะคงอร่อยกว่าเนื้อคน
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะนางเด็กบ้าถ้าแกอ้วนกว่านี้ฉันแกก่อนเพื่อนเลยส่วนแกนางอ้วนตามฉันมา ปล่อยหนูเดี๋ยวนี้นะหนูร้อนหนูทรมานใครก็ได้ช่วยหนูด้วยแหกปากร้องเข้าไป อีกไม่นานแกก็จะสุกฉันก็จะได้เนื้อมนุษย์อันแสนอร่อยแล้วพูดแล้วก็น้ำลายไหล กลิ่นมันช่างหอมยั่วยวนจริงๆ กินข้าวซะหนูไม่กินหนูไม่อยากอ้วนหนูไม่อยากตายน้อยนางเด็กคนนี้บอกให้กินก็กินสิบอกว่าไม่กินไงฉันคงรอให้แกอ้วนไม่ไหวแล้วฉันจะกินนางเด็กปากดีตอนนี้เลย
โอ๊ยหนูร้อนปล่อยหนูเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ตำรวจมาได้ยังไงเนี่ยแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากตายมิวกี้ลูกแม่เดี๋ยวแม่จะหาน้ำมาดับไฟให้นะลูก อย่าอาหารของข้าจะทำยังไงดีเนี่ยสงสัยตอนนี้เราต้องรีบหนีแล้วไปทางไหนดี ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วไม่ว่ายังไงแกก็หนีไม่พ้น มิวกี้ลูกมิวกี้แม่จ๋านี่หนูตายไปแล้วเหรอจ๊ะ ถ้าตายแล้วจะคุยกับแม่ได้ยังไงล่ะหนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมแม่มาช่วยหนูแล้วหนูนึกว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอแม่อีกหนูไม่ต้องกลัวนะลูกตอนนี้หนูปลอดภัยแล้ว